ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะหลีก็จะชวนทุกคนมาเลือกไพ่ทาโร่ด้วยตัวเอง ชนิดที่ว่าเหมือนหมอดูเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างๆเลยนะคะ เพราะคุณสามารถเลือกกองไพ่ได้ด้วยตัวเอง กับอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราได้บันทึกรายการเอาไว้แล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โหเรียกได้ว่าหลีเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์กิ่งฟ้า pick a deck มาโดยตลอด
อ๋อ Pick a deck คืออะไรคะอาจารย์
อ่ะ pick a deck นะคะ หรือว่า pick a card ก็ได้หรือ pick a stone ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกจากกองที่เรารู้สึกถูกชะตามากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในหัวข้อวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไร
อืม
ฉะนั้นก็หัวข้ออันนี้เราก็เก็บไว้ในใจ แล้วก็เลือกกองที่เรารู้สึกถูกชะตามากที่สุด
อุ๊ย
ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าเราชอบจากสีหินกองไหนสีกองไพ่ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เราชอบแล้วก็ตั้งจิตเลย ถ้าเราชอบกองไหนดึงดูดกองไหนให้เลือกกองนั้น แล้วก็ฟังคำทำนายได้ค่ะ
ก็คือว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ดูทีวีอยู่สามารถจะดูไพ่หรือว่าดูหินแล้วก็เพ่งจิตว่าจิตใจของเราเนี่ยไปผูกพันกับไพ่กอง
ใช่ค่ะ
กองไหนค่ะ
ไหหรือหินสี หินสีไหน
ค่ะ
แล้วก็พออาจารย์เปิดไพ่ก็จะเหมือนอาจารย์ทำนายให้กับเขาเลย
ถูกต้องค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเลือกอยากรู้ก่อนว่าหินแต่ละอย่างมีชื่ออะไรไพ่แต่ละอย่างคืออะไรคือ
อืม
pick a card หรือ pick a stone อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะโอเคกองที่หนึ่งเลยนะคะอันนี้ชื่อว่า
ค่ะ
Chrysocolla นะคะจะเป็นหินสีน้ำเงินสีฟ้านะคะกองที่สองนะคะชื่อว่า
ค่ะ
Rhodochrosite เป็นหินสีชมพูนะคะกองที่สามกองสุดท้ายชื่อว่า Super Seven นะคะ
ทีนี้รู้จักกองไพ่กันครบแล้วนะคะหลีก็อยากจะชวนทุกคนมาตั้งสมาธิแล้วก็เพ่งไปที่กองไพ่กันค่ะว่าจะเลือกไพ่กองไหน พี่จ๋าได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะกองที่หนึ่งนะคะชื่อว่า Chrysocolla นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่เลยนะคะว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีที่เข้ามานะคะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ
อันดับแรกนะคะ Three of Wands ขึ้นมานะคะ Two of Cups ขึ้นมาอ่า The Hierophant ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะช่วงนี้ดวงของคุณบางท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางนะคะแต่อาจจะในสถานการณ์โควิดอาจจะแปลว่าก้าวหน้าในสิ่งที่เราทำมากขึ้นสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุให้ออกไปนะคะสิ่งดีๆมีโอกาสที่จะเข้ามานะคะดวงชะตาพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะในช่วงนี้ฉะนั้นปาฏิหาริย์มีโอกาสเกิดขึ้นกับเราได้นะคะ
อืม อืม
ถัดไปนะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะโชคดีในเรื่องความรักก็เป็นได้หรือมีคู่หุ้นส่วนหรืออาจจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนคอยค้ำชูมีคนคอย back up เราอยู่ข้างหลัง นะคะช่วงนี้เลยบอกว่าอาจจะเฮงในเรื่องการงานการเรียนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถัดไปนะคะ
หัวเราะใหญ่ ค่ะ
The Hierophant อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการเล่าเรียนการพัฒนาตนช่วงนี้มันแปลว่าการพัฒนาตนสิ่งต่างๆเกิดขึ้นจากการที่ถ้าสมมติเราอดทนเราพยายามสิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับเราดีบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะมากกว่าเดิม
อื อืม
อืมเงินเข้ามาอาจจะแปลว่ามีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในช่วงนี้อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าอ่ะบางคนเนี่ยอาจจะแปลได้ว่าอาจจะมีคนเข้ามาดูใจกับเรานะคะอ่าแปลว่าบางคนเนี่ยถ้าสมมติโสดอยู่อาจจะมีคู่เข้ามา แต่อาจจะแปลว่าปัดเป่าคนที่มันไม่ดีออกไปก็ได้ทำให้เราเหมือนสแกนคนที่มันรู้สึกไม่ใช่ออกไป
ค่ะ
คนที่ดีๆอาจจะมีโอกาสเดินเข้ามาหาเรามาก
ค่ะ
อ๋
อ
ยิ่งขึ้น
ื
แต่
ม
อ
สำหรับบางคนนะคะที่ตัวคุณเองนะคะกำลังคบหาดูใจกับใคร ช่วงนี้อาจจะถ้าสมมติง้องอนกันอยู่ อาจจะเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อ่า
ถ้าสมมติใครป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะหายนะคะ หรือว่าอาการบรรเทาหรือดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ใครที่เลือกไพ่กองนี้บอกเลยเลือกเหมือนจ้าจ๋า
อืม
เชื่อไหมว่าตอนนี้นะที่พูดมาเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตจ้าจ๋า เยอะมากเลยเรื่องของการสนับสนุนอ่ามีแบบผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่คนนั้นก็คือสามีดิฉันเอง
อืม ค่ะ
<laughs> ชอบตรงหนึ่งที่บอกว่า อะไรที่ไม่ดีจะออกไป
ค่ะ
คนที่ไม่ดีจะออกไป
ใช่
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คัดกรองสิ่งที่ไม่ดีออกไปมันเหมือนแบบสมมุติเราอาจจะมีใครสักคนที่ไม่ดีอยู่รอบตัวเราอาจจะเป็นช่วงที่ทำให้เขาออกไปได้
อืม นะ
ใช่
อันนี้คือความหมายของไพ่กองนี้
ไพ่กองแรก
ใช่ถูกต้อง
นะคะ
นี่เราไปต่อกันที่กองที่สองเลยได้ไหมคะเพราะหนูเลือกกองที่สอง
ค่ะ ได้เลยค่ะก็ ได้เลย
เธอเลือกกองกลางเหรอ
สีชมพู
ใช่
โอเค
สดใส <laughs> คำที่สองนะคะ ชื่อว่า Rhodochrosite เป็นหินสีชมพูเลือกง่ายมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอ
ค่ะ
อ๋อ
อนุญาตสับไพ่นิดนึงก่อนนะคะอ่า อ๋อตอนนี้นะคะอ่ะหนึ่งอย่างขอเตือนก่อนละกันนะคะ บางท่านนะคะ
อ้าวอ้าว
ช่วงนี้อารมณ์ให้ระวังนิดเดียวค่ะ นิดเดียวนะคะ ฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะดึงสติอะไรต่างๆกลับมาได้นะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่มีความอดทนพยายาม
ค่ะ
มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะอ่ะถัดไปนะคะ
ค่ะ
สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ judgment ขึ้นมา มันแปลว่ามันมีความคิดใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ยื่นเข้ามา บางท่านอาจจะแปลว่าได้รับโอกาสดีๆ
ค่ะ
เข้ามาในเรื่องการงานต่างๆ ก็เป็นได้ ถ้าสมมติบางท่านที่กำลังหางานอยู่นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าให้อดทนอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้คุณพยายามนะคะ อาจจะใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
บางท่านอาจจะโชคดีในเรื่องสื่อออนไลน์ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่งของมีกลิ่นหอม หรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของกินของบริโภคออนไลน์ได้ทุกชนิดเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เลิศมาก รุ่งมากนะคะ
อืม
มีโอกาสที่จะเข้ามา หรือบางท่านอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจา คือค่อนข้างดีมากเลยเห็นไหมเป็นเรื่องเงินขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ
อื ม
Ten of Pentacles ขึ้นมา คือช่วงนี้เรียกว่ารับทรัพย์รัวๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยนะ
ค่ะแต่ต้องมีสติก่อนนะคะ
อืม
ต้องมีสติ
ใช่ต้องมีสติก่อน
<laughs> ต้องมีสติ
<laughs> ถ้ามีสติปุ๊บรับทรัพย์สตังค์เยอะเลย
ค่ะ
อ๋
นะ <laughs> ช่วงนี้
อืม
อ
<laughs> อ่ะถัดไปนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเหมือนทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย มักที่จะได้รับการตอบรับที่ดี สมมติคุณอาจจะได้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ค่ะ
มีคนเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นมากขึ้นนะคะ แล้วรวมถึงบางคนอาจจะผิดใจอะไรกับใคร หรือมีศัตรูหมู่มารเขาเรียกว่าทำอะไรเราไม่ได้ แล้วก็ถ้าผิดใจกันก็จะกลับมาเข้าใจกัน
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็อ่าบางท่านนะคะที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสอ่าเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จค่ะ
อืม
มันเป็นความเอ่ออันนี้คืออันนี้ไพ่เป็นไพ่ความสำเร็จ เป็นไพ่ความสวยงาม
ค่ะ
อ่าเป็นแปลว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีข่าวดีเข้ามาในเรื่องแบบอ่าเรื่องการแต่งงานเรื่องคู่ก็ได้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยมีเอ่อเหมือนคนที่เข้ามาอยากที่จะให้ความสนใจกับเรา
อืม
ช่วงนี้เสน่ห์ล้น
ฮอต
อืม
เสน่ห์ฮอตเลยค่ะฮอตมากๆอ่ามีความ
ฮอตค่ะ กองที่สองฮอตนะคะอืม
เออ
ฮอตเลยค่ะช่วงนี้ แล้วก็ถัดไปนะคะ
โอ้โฮ
เรื่องความมั่นคงในชีวิตค่ะ บางท่านอาจจะเล็งเห็นโอกาสมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะมีการขยับขยายกิจการก็ได้นะคะ แต่ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ถ้าใช้สื่อออนไลน์นะทุกอย่างราบรื่นราบเรียบมากๆ
ค่ะ อ
อื
ค่ะ
ืม
คือช่วงนี้คือของคุณเนี่ยคือเรียกได้ว่าปาฏิหาริย์จะเข้ามาในช่วงระยะเวลาหลังจากที่เราอาจจะรับอะไรบางอย่างที่เหมือนเข้ามาก่อน
ม
อาจจะแบบรับอะไรสักอย่างที่แบบเรารู้สึกจิตใจที่แบบว้าวุ่นในช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้น
เขา
เหมือน
มันเป็นแค่ช่วงระยะ
เรียกว่า
เจอ
หนึ่ง
หลังฟ้าหลังฝน
เรื่องร้ายก่อน อ๋
ใช่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใส
อืม
อ
สำหรับตัวคุณมากๆเลยค่ะกองนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไพ่กองนี้ดีนะ เพราะว่าเหมือนกับเตือนหมดเลย
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องไม่ดี ขอให้เราตั้งสติใจเย็นๆ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างจะดี
เราไปต่อที่กองที่สามเลยไหมคะเผื่อคนที่กองที่สามอยากรู้แล้วหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
กองที่สามชื่อว่า Super Seven นะคะ ใครเลือกกองนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
โอ้โฮ ไพ่สีสวยมาก
สีสวยใช่ค่ะอู้ The Lovers ขึ้นมาเลย ความรักความสดใส
ว้าว
แต่เห็นไหมมันจะเป็นคำว่าสิ่งที่มันไม่ดีออกไปแน่นอนนะคะ
ค่ะ
มันเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ
อืมค่ะ
บางท่านอาจจะแบบว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะลืมตาอ้าปากได้นะคะดีมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าแต่คุณเองอาจจะทำงานได้หลากหลายอย่างช่วงนี้นะคะ
อือฮึ
คือมันเหมือนเรียกว่าทำงานทั้งแบบงานประจำอาชีพเสริม คือช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาหลากหลายทางนะคะมีเหตุที่
ค่ะ
อืม
ต้องทำงานเยอะ อาจจะต้องใช้สมองใช้ความคิดเยอะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะนิดนึง แต่รอดค่ะ เพราะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องสมองสติปัญญาทำอะไรก็ดีหมดค่ะถ้าสมมติสติมาปัญญาเกิดสิ่งต่างๆดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ
ค่ะ
อืม
ถัดไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น the wheel of fortune ก็คือสิ่งที่มันร้ายๆนะคะ มันจะปัดออกไปสิ่งดีๆกำลังเข้ามา บางท่านอาจจะมีการขยายมีการเพิ่มพูน ถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างช่วงนี้สอบผ่านสอบได้ หรือว่าแปลว่าถ้าคุณไม่อดเอ่อไม่ไม่ขี้เกียจอะค่ะ อดทนพยายาม อันนี้ก็คือสอบผ่านสอบได้หมดเลย ก็คืออนาคตถ้าสมมติว่าเขาเปิดให้โรงเรียนอะไรต่างๆ
อือฮึค่ะ
หรือว่าสอบอะไรเงี้ยค่ะ คือได้แน่นอนนะคะอ่ะแล้วถัดไปนะคะ เป็นการก้าวกระโดดในชีวิตนะคะ สิ่งต่างๆดีๆที่คุณเองกำลังคาดคิดคาดหวังนะคะ
อืม
หรือว่า
ค่ะ
เหมือนเหมือนแบบสมมติถ้าสมมติคุณจะขายรถขายที่ดินอะไรเงี้ยก็มีโอกาสทำได้ คือกองนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคุณมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตจากการที่ขายของที่เป็นแบบชิ้นใหญ่
ค่ะ
หรือว่าพวกอสังหาต่างๆ
ค่ะ
มีโอกาสสำเร็จสูงมากๆนะคะ
อื ม ค่ะ
สุดท้ายนะคะ The Star คือช่วงนี้นะคะ คุณเป็นดาวเด่นนะคะมีคนให้ความสนใจเรา
อืม
แล้วก็มีคนคอยรักคอยเมตตาเรานะคะ ใครที่ไม่ดีกับเราทำอะไรเราไม่ได้เลยเนี่ยคือเป็นการ
อืม
อืม
ปกป้องรักษาคุ้มครอง
เรียกได้ว่าทำดีต่อไปค่ะทำดีต่อไปแล้วก็ทำเต็มที่ให้ต่อไปเนาะ
เออ แปลว่าดวงคนนี้เนี่ยที่เลือกกองนี้คือดีใช่ไหม
ใช่ค่ะด้วย
ช่วงนี้มีทั้งงานที่เข้ามา ตอนนี้หลายๆคนบอกว่าต้อง
ค่ะ
work from home
ค่ะ
อือฮึ
โอ้โห งานประจำถูกลดเงินเดือน แต่คนที่เลือกกองนี้อาจจะมีงานใหม่เข้ามา
ค่ะ
ให้ฝึกฝนสมองฝึกคิดฝึกอะไรเอาไว้เตรียมรับมือ
อืม เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะรับพลังงานแล้วก็งานดีๆที่จะเข้ามา
ใช่ ใช่แล้วค่ะเลิศอ่ะ
ใช่
นี่คือสามกองที่เราจะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาดูกันในวันนี้
เรียบร้อยเลย
เป็นปาฏิหาริย์แล้วก็สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราค่ะ คุณผู้ชมคะ
อืมค่ะ ก็หวังว่ากองไพ่วันนี้นะคะ และเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาแชร์กันในวันนี้จะทำให้ทุกคนพอยิ้มได้นะคะ แล้วก็ให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าขอบคุณมากนะค
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ยพี่ย่าเสียดายมากเลยแม่น
โอ้ย
เพราะว่าบางคำถามนะจากคิดไว้แต่ไม่ได้ถามเขา
อ่ะฮะ
แต่เลือกไพ่กองนั้นคือตอบเลย
เหรอ
จริงพี่ย่าเดี๋ยววันหลังให้อลีเชิญอาจารย์มาอีก
เรื่องอะไรอยากกระซิบหน่อยดิ
เรื่องงานเรื่องงาน
อ๋อ โอเคโอเค
คนนี้เขาขึ้นชื่อมากได้เลยค่ะ
เชิญมาอีกนะ
เสียดาย
ค่ะ
เลิศอ่ะ
รอบหน้ารอบหน้าไม่พลาดแน่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว
ค่ะใช่แล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสามคนได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลา สิบโมงเช้าทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กับรายการ Smart Lady ชีวิตคิดบวก
Smart Lady ชีวิตคิดบวก วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ